เรื่องต่อมานะครับ เป็นเรื่องของการไม่เท่ากัน นะครับ ก็คือเป็นเรื่องอสมการนั่นแหละครับ แต่ก่อนที่จะไปเรื่องอสมการ เรามารู้จักสมบัติการไม่เท่ากันก่อน อันดับแรกเลยนะครับ r แล้วก็บวกเรียกว่าจำนวนบวกจำนวนจริงบวกก็ได้ ลบถ้าลบ a เป็นจำนวนจริงบวกแล้วแสดงว่า a เป็นจำนวนลบนะครับ นี่ไง ลบ a เป็นจำนวนจริงบวกแสดงว่าไอ้ตัวเนี้ยนะครับเรียกว่าจำนวนลบ นะครับ นิยาม a มากกว่า b หมายถึง a ลบ b เป็นบวก a น้อยกว่า b หมายถึง a ลบ b เป็นลบแค่นั้นนะครับ สมบัติไตรวิภาค นะไตรแปลว่า3 3ภาคครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีจำนวน2จำนวนมันก็จะต้องนะครับเท่ากันหรือไม่ก็น้อยกว่าหรือไม่ก็มากกว่า นักเรียนนะครับถ้าสับสนนะครับ อันนี้อ่านว่า a น้อยกว่า b อันนี้อ่านว่า a มากกว่า b หมายความว่าไงครับ5นะครับน้อยกว่า10นี่เห็นได้ว่าอันนี้ด้านแคบตัวที่น้อยอยู่ด้านแคบเสมอ ตัวที่มากอยู่ด้านกว้างเนี่ยนะครับโอเคนะ ทฤษฎีบทที่1นะครับสมบัติการถ่ายทอด อ้าว ดูก็น่าจะเข้าใจแล้วนะครับดูน่าจะเข้าใจแล้ว นะครับสมบัติการบวกด้วยจำนวนที่เท่ากันนักเรียนเอาจำนวนมาบวกเข้าทั้งสองข้างของอสมการได้นะครับ อสมการก็คือการไม่เท่ากันนั่นแหละนะครับ ที่บทที่3นะครับ ถ้ามากกว่า0เรียกว่าบวกถ้าน้อยกว่า0เรียกว่าลบโอเค ที่บทที่4การคูณเข้าด้วยจำนวนที่เท่ากัน นักเรียนครับอันนี้สำคัญมากนะครับ ถ้านักเรียนคูณ มากกว่าเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรืออสมการนี่แหละ เอาจำนวนที่มาคูณทั้งสองข้างคูณได้ไหมคูณได้ครับแต่จำนวนนั้นต้องมากกว่า0นะครับถ้ามากกว่า0แล้วเครื่องหมายไม่เปลี่ยนเห็นไหมเนี่ยเครื่องหมายก็ยังมากกว่าเห็นไหมครับเครื่องหมายเดิมเนี่ยมากกว่านะครับก็ยังไม่เปลี่ยน แต่ถ้าจำนวนนั้นน้อยกว่า0หรือติดลบอย่างเช่นครูลบ5มาคูณเนี่ย3มากกว่า2พอครูลบ5คูณ เลื่อนดูนะครับ3คูณลบ5ได้ลบ15ลบ5คูณ2ได้ลบ10นะครับจากเดิมที่มันมากกว่าฝั่งเนี้ยนะครับพอลบคูณปุ๊บนักเรียนต้องเปลี่ยนเครื่องหมายนะครับถ้าไม่เปลี่ยนเครื่องหมายจะผิดทันที เพราะฉะนั้น สำคัญนะครับห้ามลืมโดยปกติจะลืมนั่นแหละ นะครับที่บทที่5ครับตัดออกการบวกนะครับตัดออกได้ตัดออกการคูณนะครับ ต้องไม่เอาจำนวนลบมาตัดนะครับถ้าเอาจำนวนลบมาตัดต้องเปลี่ยนเครื่องหมายเหมือนกันนะครับเหมือนการคูณ นะครับ โอเค นิยามทฤษฎีบท นะครับ นิยาม นิยาม a น้อยกว่าเท่ากับ b หมายถึง a ไม่มากกว่า b a มากกว่าเท่ากับ b หมายถึง a ไม่น้อยกว่า b อันนี้อ่านยังไงเอ่ยนะครับ บางคนอ่านไม่เป็น บางคนอ่าน a น้อยกว่า b น้อยกว่า c หมายความว่าอะไรครับ เวลาเราอ่าน b มากกว่า a แต่น้อยกว่าอะไรครับ c เราจะอ่านตรงกลางก่อนนะครับ บางครั้งในการแก้อสมการ เราต้องแยกมาเป็น 2 กรณีแบบนี้นะครับ ต้องและนะครับ แล้วคำตอบมา นี่ intersect กันนะครับ โอเค ก็อธิบายคร่าวๆผ่านๆมันจะเป็นเน้นตรงไหนครับ เน้นตรงการแก้สมการ นี้มาดูเรื่องช่วงก่อนนะครับ ช่วง การเขียนเซตเนี่ยนะครับนักเรียน การเขียนเซตหรือการเขียน จำนวนนะครับ มันมี 3 วิธีนะครับ 1 ก็คือเขียนเซตแบบที่เราเคยเรียนมาในบทที่ 1 2 คือเขียนบนเส้นจำนวน 3 คือการเขียนเป็นรูปช่วงนะครับ อย่างเช่นครูจะเขียนจำนวน ที่อยู่ระหว่าง 3 กับ 5ครูขออนุญาตเขียนใหม่ ครูต้องเอาเลขน้อยนะครับ เขียนซ้ายมือจำนวนที่มากเขียนขวามือ จำนวนที่อยู่กับและระหว่าง 3 กับ 5 มีเยอะนะครับ มีเยอะ เพราะเราไม่สามารถเขียนหมดได้ เราก็สามารถเขียนในรูปเซตได้ครับ อ๋อจำนวนที่อยู่ระหว่าง 3 กับ 5 อ๋อ นี่ไง เป็นจำนวนจริงไงครับจำนวนจริงที่อยู่ระหว่าง 3 กับ 5โอ้เยอะมากนะครับ ระหว่างไงครูใช้คำว่าระหว่าง ครูไม่ได้ใช้คำว่าตั้งแต่ เพราะฉะนั้นก็เลยก็ไม่มีเท่ากับ นะครับ ระหว่าง 3 กับ 5 โอเค ทีนี้ถ้าครูเขียนในรูปบนเส้นจำนวนนะครับ ครูก็ อ๋อ นี่ไง จำนวนเนี่ย ทุกๆจำนวนเลย นะครับ แถวนี้ก็มีครับ 3.2 3.9 เนี่ยอยู่บนเส้นเนี้ยมีหมดเลย 4 ก็มี 4.1 4.2 ก็มี นะครับ คือจำนวนทุกๆจำนวนที่อยู่ระหว่าง 3 กับ 5 ที่มันอยู่คำว่าระหว่างครับนักเรียน มันไม่ได้เท่ากับ 3 นะครับ ถ้าเท่ากับ 3 ถ้าตรงนี้เป็นเท่ากับ 3 นะ เขาจะต้องระบายตรงนี้ แต่ข้อนี้มันบอกว่านะครับ ไม่เท่ากับ 3 มันคือใคร มันก็คือครูนี่แหละ นะครับ ไม่เท่ากับ 3ก็คืออยู่ระหว่าง 3 กับอะไรครับ 5 มันไม่มี 3 ไม่มี 5 ก็เลยเขียนแค่วงกลมเป็นวงกลมที่เรียกว่าวงกลมโปร่งแค่นี้ครับ นะครับ นี่ อันนี้เซต อันนี้เส้นจำนวน อันที่ 3 คือ ครูเขียนในรูปอีกรูปแบบหนึ่งคือช่วงครับ x นะครับอยู่ ครูเขียนให้ดูใหม่นะครับ x อยู่ระหว่าง3กับ5นะครับ3 5ใครมากกัน ใครน้อยกัน3น้อยกว่าอยู่ซ้ายถึงไหนถึง5นะครับอยู่ระหว่างแสดงว่าไม่มีเท่ากับไม่เอา3อ๋อไม่เอา3นะครับไปถึง5เอา5ไหมไม่เอาไม่มีเท่ากับไม่เอา เป็นวงเล็บเล็กครับ ในทำนองเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ครับ ครูใช้คำว่าตั้งแต่3ถึงอะไรครับ ถึง5นี่ตั้งแต่3ถึง5คำว่าตั้งแต่หมายความว่าเอา3ด้วยอ๋อเอา3ด้วยนี่ไงมันก็เลยระบายทึบที่3เอา5ไหมเอาด้วยเพราะเขาใช้คำว่าตั้งแต่3ถึง5ก็เลยระบายทึบที่เลข5นะครับถ้าครูเขียนเป็นรูปเซตก็จะเป็น x โดยที่ x นะครับตั้งแต่3ตั้งแต่3ก็คือมี3ด้วย ไปจนถึง5มี5ไหมล่ะมีก็ใส่เท่ากับไป นะครับ อย่างนี้เราเรียกว่าช่วงปิด3 5เอาเขียนยังไงล่ะช่วงปิด3 5อ๋อตั้งแต่3ถึงอะไรครับถึง5มี3ไหมมีมีก็คือเท่ากับเนี่ยครับเท่ากับก็เป็นวงเล็บใหญ่ นะครับถ้าไม่มีเครื่องหมายเท่ากับก็เป็นวงเล็บเล็ก นะครับ มี5ไหม มีนะครับ ต่อนะครับ นี่คือช่วงนะครับช่วงปิดช่วงเปิดเสร็จแล้วมันก็จะมีครึ่งเปิดก็คือเปิดข้างหน้าปิดข้างหลัง นะครับ ครึ่งปิดอันนี้เป็นครึ่งปิดนะครับโรงเรียนเขาเขียนมาผิด ครึ่งปิด ก็คือปิดข้างหน้าเปิดข้างหลังนะครับแล้วมันยังมีช่วงอีกประเภทหนึ่งก็คือช่วงเปิดที่ไปถึง infinity นะครับหรือช่วงปิดที่ไปถึง infinity ก็แล้วแต่ ดูนะครับนักเรียนถ้าครูจะเขียนจำนวนนะครับที่มากกว่า3เนี่ยนะครับ มันเยอะแยะมากมายใช่ไหมแต่มากไปถึงไหนไม่รู้ นะครับอ๋อมากกว่า3ไม่เอา3ใช่ไหมไม่เอา3ไปจนถึงไหนครับ ถึง เท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับตัว infinity เนี่ยจะต้องเปิดเป็นแบบนี้นะครับไม่ปิดเพราะไม่มีที่สิ้นสุด นะครับแต่ถ้าน้อยกว่า3ก็จะเขียนเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ3อยู่ขวามือไงทุกคนที่ว่าเนี่ยอยู่ซ้ายมือ ซ้ายมือน้อยลงไปเรื่อยถึงไหนถึงลบลบครับลบใครครับลบ infinity ครับ คร่าวๆครับอย่างนี้ นะครับเพราะฉะนั้น เรามาดูแบบหัด เมื่อมันเป็นช่วงนะครับนักเรียนมันก็คือเซต มันคือช่วงมันคือเซตนะครับเพราะฉะนั้นมันก็สามารถที่จะดำเนินการกันได้นะครับ ดำเนินการทางเซตได้เดี๋ยวครู ใช้ แบบฝึกหัดในการอธิบายแล้วกันนะครับโอเค ดูแบบหัดนี้นะครับ เขาบอกว่าจงใช้เส้นจำนวนแสดงลักษณะของช่วงต่อไปนี้นะครับ คือง่ายๆครับนักเรียนต้องเขียนช่วงเป็นเส้นจำนวน ในขณะเดียวกันต้องเขียนเป็นเซตได้ด้วยนะครับครูเขียนเป็นเซตให้เลยนะครับ ข้อนี้ x โดยที่ x อันนี้ ซ้ายมือคือ 2 ไม่มีเท่ากับนะครับ เพราะเป็นวงเล็บเล็กนี่ อันนี้ x โดยที่ x มากกว่า ใครครับ 3 แต่น้อยกว่าอะไรครับ 6 เอ๊ะ เป็นวงเล็บใหญ่มีเท่ากับด้วย นะครับ อันนี้ก็ x โดยที่ x มากกว่าเท่ากับลบ1แต่น้อยกว่า 5 เห็นไหมครับ จะเป็นแบบนี้ อันนี้ 2 7อันนี้ 3 6นะครับ เป็นวงเล็บใหญ่มีเท่ากับก็ระบายสีทึบ อันนี้ลบ1ถึงอะไรครับ ถึง5นะครับ ตรงลบ1เนี่ยเป็นวงเล็บใหญ่มีเท่ากับนะครับ แต่ 5 เป็นวงเล็บเปิด เป็นช่วงเปิดตรงนี้นะครับ เปิดที่ 5โอเค นะครับ ข้อ4ข้อ4ทำเอง นะครับ ข้อ5ข้อ5ครับ 2 ถึง infinity ข้อ6ครับ 4 อยู่ทางไหนครับ 4 อยู่ทางขวามือแสดงว่า 4 มากที่สุด นะครับ infinity จริงๆ ตรงนี้โจทย์ต้องติดลบครับ โอเค ต่อมาข้อ 7 0 8 0 8 นะครับ แค่นี้เอง นะครับ ข้อ 8 ครับ ลบ1ถึง4ลบ1ลบ1ลบ1นักเรียนต้องใช้ไม้บรรทัดนะครับ ต้องใช้ไม้บรรทัดนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ โอเค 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 นี่มาดูข้อ 7 นะครับ ข้อ 7 เดี๋ยวพอสไว้ก่อน เรื่องครับ ข้อ 7 นะครับ ต่อ มีเซต 3 เซต A B C 3 เซต เมื่อกี้ลืมเสียบไมค์ A B C นะครับ จริงๆ ครูต้องเขียนบนเส้นจำนวนเดียวกัน เดี๋ยว ประมาณนี้นะครับ มีตัวเลขที่เกี่ยวข้องก็คือมีลบ4 2ลบ1 6ลบ4 ลบ1 2 6มีเท่านี้นะครับ เขียนเรียงจากน้อยไปมากนะครับ ต่อมาเซต A เซต A เซต A เริ่มที่4ถึงที่ลบ4ถึงอะไรครับ ถึง2ครูขออนุญาตเป็นอย่างนี้นะครับ เซต A นะครับ นี่เซต A ครูเขียนกำกับไว้นะครับ นี่คือเซต A เซต B เซต B คือลบ1 6ลบ1 6อ้าวครูลืมเซต A ไปได้ไงเนี่ยเซต A ครูลืมไปนะครับลบ4ต้องทึบครับ ลบ4ต้องทึบ นะครับเซต B ช่วงเปิดลบ1 6นะครับลบ1 6ลบ1ถึง6ช่วงเปิดนะครับ ช่วงเปิด นี่เซต B ครับ เซต C ก็คือ อ้าวมี1ด้วยนะครับนักเรียนอ๋อเซต C มี1ด้วยครูไม่เห็น ครูเติม1ไปตรงนี้นะครับ1ถึงลบ infinity นะครับก็คือน้อยลงไปเรื่อยๆครับ น้อยไปถึงไหน ก็น้อยไปเรื่อยๆนั่นแหละนี่ นะครับอันนี้คือเซต C นะครับ ที่1มันทึบนะครับเพราะเป็นวงเล็บใหญ่ โอเคสำคัญนะครับข้อนี้ ข้อ1ข้อหา A union B นักเรียนตั้งใจดูทำได้เลยนะครับ A union B คุณมี A กับ B union กันคำว่า union คือเอาหมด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  เพราะฉะนั้นนักเรียน A ตั้งแต่ลบ4ถึง2กับ B ตั้งแต่ลบ1ถึงอะไรครับ6พอครูเอาหมดเลยมันก็ต่อกันสิครับ นะครับมันต่อกันเพราะฉะนั้น A union B ได้ตั้งแต่ลบ4ถึงอะไรถึง6นะครับ ครูเขียนไว้อย่างนี้เลยนะครับ นี่ ตัวน้อยไว้ซ้ายมือลบ4ถึง6นักเรียนลองพิจารณาที่ตรงนี้นะครับที่หัวมันเนี่ยนะครับจากเดิมมีลบ4นะครับพอยูเนียนกันมันก็ยังมีลบ4อยู่ พอมีลบ4ก็เอาก็เป็นวงเล็บใหญ่แค่นั้นเองครับไม่มีไม่เอาก็เป็นวงเล็บเล็กแค่นั้น ดูที่ลบ1นะครับ ใน A นะมีลบ1นะครับแต่ B ไม่มีเพราะยูเนียนกันมันเอาไงครับเพราะฉะนั้นก็มีลบ1ในทำนองเดียวกันก็คือ2นะครับ A ไม่มี2นะครับแต่ B มี2ยูเนียนกันก็มี2มันก็เลยถึงอะไรครับ6เดิมไม่มี6 B ไม่มี6เพราะฉะนั้น ยูเนียนกันก็ไม่มี6เมื่อไม่มีก็ไม่เอาเมื่อไม่เอาก็เป็นวงเล็บ เล็กนี่ครับแค่นี้เองง่ายๆนะครับ ต่อมา 7.2 ครับ 7.2 A intersect B คำว่า intersect คือเอาที่เหมือนกันซ้ำกันทับกัน นักเรียนดูที่ A กับ B ครับสังเกตนะครับ มันจะซ้ำกันตั้งแต่ไหน ซ้ำกันตั้งแต่ลบ1ถึงอะไรครับถึง2ครูก็เขียนเลยครับลบ1ถึง2นะครับ แค่นั้นแหละ ค่อยๆคิดนะครับดูตามไปแล้วเข้าใจแน่นอนค่อยๆนะครับ ที่เรามาดูที่ A มีลบ1ไหม A มีลบ1ครับอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ไงนี่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้ว B เรามีลบ1ไหม B ไม่มีลบ1สิเพราะมันเป็นวงกลมลาย วงกลมโปร่ง เพราะฉะนั้นถามว่า intersect คือการเอาตัวที่ซ้ำกันทับกันเหมือนกัน ไม่มีซ้ำกันทับกันเหมือนกันครับเพราะ A มีลบ1แต่ B ไม่มีลบ1เพราะไม่ซ้ำเมื่อไม่ซ้ำก็เอาไม่ได้ครับเมื่อเอาไม่ได้ก็ไม่เอาเมื่อไม่เอาก็เป็นวงเล็บเล็กครับ โอเคไหม มาดูที่2ครับ นะ2ที่ A ไม่มีเพราะฉะนั้นที่ B มีหรือไม่มีก็ไม่มีประโยชน์นะครับนี่คือ A นะครับ intersect B นะครับ ต่อมา A ลบ B A ลบ B เอา A ตั้งครับเอา A ตั้งลบอะไร ลบ B นะครับ นักเรียนเมื่อกี้เราหา intersect แล้วใช่ไหมครับ นะเพราะฉะนั้นลบส่วนที่ B มาซ้ำออกครูลบนะครับลบตั้งแต่2ถอยลงไป มันลบไม่ได้อย่างนี้ นะครับ เนี่ยถอยลงไปอย่างนี้จนถึงตรงนี้ นะครับ จนถึงนี้มันจะเหลือแค่นี้ครับมันเหลือแค่นี้ แต่ถามว่าเขียนกลับคืนก่อน พอครูลบตรงนี้นะครับลบออก เหลืออะไรครับเหลือลบ4ถึงอะไรถึงลบ1นี่ ลบ4ถึงลบ1เดิมมีลบ4ไหมมีครับมี ไม่เกี่ยวเขาไม่เกี่ยวใครก็ยังมีอยู่นี่มาดูลบ1ครับ ว่าเราจะต้องเอาลบ1ออกไหม นะครับ จากเดิม A เนี่ยมีลบ1นะครับ B มีลบ1ไหมไม่มี เพราะฉะนั้นเมื่อ B ไม่มีลบ1แต่ A มีลบ1ซ้ำไหมครับไม่ซ้ำนะครับ ไม่ซ้ำเพราะฉะนั้นเมื่อไม่ซ้ำก็ไม่ต้องเอาออก ก็ยังคงไว้นะครับคงไว้แสดงว่า A ลบ B ยังมีลบ1อยู่นะครับ เมื่อมีก็เป็นวงเล็บใหญ่ นะครับแค่นั้นเอง นะ โอเคนะครับ B ลบ A ลบ C นะครับB ลบ A ลบ C ข้อ4นะครับ B ลบ A ลบ C เดี๋ยวนะครูเขียนตรงนี้ใหม่ก่อน B ลบ A ได้เท่านี้ลบ C ก็ได้เท่านี้แหละ ก็ได้2ถึง6นี่ไง B ลบ A ออกลบ C ก็เหมือนเดิมครับ2เอาไหมเหลือครับ6ไม่มีแล้วโอเคแค่นี้เองนะครับ4ข้อ ส่วนข้อ5นั้น A union C A union C นะครับ เท่ากับ นี่ครับ A union C นี่คือข้อ5ต่อมาดูข้อ8ครับ กำหนด A B C มาดังนี้ นะครับนักเรียนครับถ้านักเรียนทำแบบนี้เลย นะครับโดยที่นักเรียนไม่แปลงเป็นช่วง มันจะ ทำให้ยุ่งยาก นี่เห็นได้ว่าครูทำเป็นช่วงแล้วมันดูง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ แต่ถ้าไม่ทำเป็นช่วงมันจะดูยากกว่ามันต้องนั่งนึกนะครับนั่งวาดภาพเอา นะครับ ครูเปลี่ยน A B C เป็นช่วงแล้วกัน นะครับ เซต A ก็คือ1 10ปิดทั้งคู่ไง เพราะอะไรเพราะมีเท่ากับ เซต B คือลบ1 5ไม่มีเท่ากับก็เปิดทั้งคู่ครับ เซต C ก็คืออะไรครับ0 6เปิดทั้งคู่ นะครับ ทีนี้ เขาให้หา6ข้อนี้ เดี๋ยวครูลากเส้นก่อน ตรงนี้แหละนะครับ ลากเส้นก่อนลากเส้นก่อนลากเส้นก่อนเขียนเส้นจำนวนก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ มีอะไรบ้างครับมี A มี B มี C A 1 10ลบ1 5 0 6โอเคเพราะน้อยสุดก็คือลบ1ครับ ครูเขียนลบ1ไว้นี้ ลบ1ถัดมาก็มีเลข0ด้วยมี1ด้วยครับ นะครับนักเรียนไม่ต้องเขียนทุกตัวนะครับ3 4 2 3 4อะไรไม่ต้องเขียน นะครับมี5ครับ มี6ครับ แล้วก็มีอะไรครับ10ครบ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  เอาใครก่อนดีเอา A ครับ A ครับช่วงปิด1 10 1ถึง10ปิดครับ ถึง10นี่ครับครูให้เป็น A มันปิดก็เลยทึบทั้งคู่ครับลบ1 5เป็น B ครับ ช้านิดนึงนะครับโรงเรียนมันมีแค่2ข้อนะครับลบ1 5นี่ อันนี้เป็น B ครับ เปิดหมดเลยนะครับ C คือ0อะไรเอ่ย 0 6 นี่คือ C ครับ A B C อ่ะที่ 1 ข้อ 1 A union B นะครับ A union B ครูทำข้อง่ายๆให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ A union B เอาหมดเลย A กับ B union กัน เพราะฉะนั้นมันก็เลยเริ่มที่-1นะครับ ลากวันนี้ เฮ้ย อันนี้ก็มีนี่ไง นี่ก็มี ลากมาถึงนี้ เฮ้ย มันไม่มี5นะครับ B ไม่มี5แต่ใน A มี5แล้วก็ลากยาวมาถึง10เพราะมันก็เลยได้คำตอบตั้งแต่-1ถึงอะไรครับ-1ถึง10เอา-1ถึง10เอา-1ถึง10แบบนี้ แล้วเราก็มาพิจารณาหัวท้าย เดิมมี-1ไหมครับ ไม่มีใครมี เดิมมี10ไหมครับ มี A มี10นี่ครับ เสร็จแล้ว A union B ต่อมา A intersect B A กับ B intersect กัน ก็ซ้ำกันตั้งแต่อะไรครับเนี่ย ซ้ำกันตั้งแต่ลบไม่ใช่สิ1ถึงอะไร1ถึง5นี่ครับ A มี1ไหม มี นี่ไง 1A นี่ไง1นะครับ นี่1 1ใน A B มี1ไหม มี นี่ไง1ใน B ซ้ำไหม ซ้ำ เอาไหม เอา เอาก็เป็นวงเล็บใหญ่นะครับ A มี5ไหม มี B ล่ะ มี5ไหม ไม่มี5เพราะฉะนั้นไม่ซ้ำ เมื่อไม่ซ้ำก็เอาไม่ได้ครับ เพราะมัน intersect กัน โอเค ต่อมาข้อ 3 A intersect B union C เมื่อกี้ครู intersect ได้ 1 5 แล้วนะครับ 1 5 ตัวนี้นะครับ แล้วไป union กับอะไรครับ union กับ C นั่นจะเห็นได้ว่า1ถึง5เนี่ย มันเป็น subset ของ C ถูกไหม นี่ไงครับ นี่ไงครับ มันอยู่ในอะไรเอ่ย อยู่ใน C หมดเลย นี่ไง 1 5 อยู่ใน C หมดเลย เพราะฉะนั้น union กันก็ได้เซต C ซึ่งเซต C ก็คือ ถูกไหมครับ ต่อมา ข้อ 4 ครับ A intersect B union กับ B intersect C intersect ทั้งคู่นักเรียนเห็นไหมครับ ทั้งคู่มีใคร intersect อยู่ B intersect อยู่ จริงๆแล้วข้อนี้มันคือสมบัติการกระจายหรือแจกแจง ครูดึง B ออกนอกวงเล็บได้ จากวงเล็บแรกเหลือ A ครับ ไม่ใช่ ครูดึง B แล้วมันต้อง intersect แหม เหลือใครครับ เหลือ A นะครับ เหลือ A union C ครับ นักเรียนกลับไปดูได้เลยนะครับ สมบัติการกระจายและแจกแจงของการ operation set นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือครูจะหา A union C ก่อน ทำไมครูถึงต้องดึงออกมา เพื่อครูเลยจะลดนะครับ จะลดเวลาในการทำ ไม่งั้นนักเรียนต้องทำ1 2 3 ครั้ง อันนี้ทำ2ครั้งเอง ครูหา A union C ก่อน A union C เท่ากับ 0 ถึงอะไรครับ 0 ถึง 10 เขียนตรงไหนดีวะ A union C เท่ากับ 0 ถึง 10 0 มีไหม ไม่มี 10 มีไหม มีแน่นอนนะครับ 0 ถึง 10 ขอเป็นสีนี้โอเค นี่คือ A union C นี่คือ A union C แล้วเข้าไป intersect กับ B ครับ นี่คือ A union C สีฟ้าเนี่ยนะครับ ไล่สีฟ้ากับสีน้ำเงิน เพราะสีน้ำเงินคือ B เนี่ย มันซ้ำกันตั้งแต่ไหนถึงไหนครับ นักเรียนดูนะครับ ซ้ำกันตั้งแต่เนี้ย ถึงเนี้ย ก็คืออะไรเอ่ย 0 ถึงอะไร ถึงอะไร ถึง 5 นะครับ สีฟ้ากับสีน้ำเงิน ซ้ำกันตั้งแต่ 0 ถึง 5 ขออนุญาตเขียนไว้ตรงนี้นะครับ ลบหน่อยนะ 0 ถึง 5 โอเค เราก็มาพิจารณาหัวท้าย 0 มีไหมครับ แหม สีฟ้าไม่มี 0 เพราะฉะนั้นไม่ซ้ำกันแน่นอน 5 มีไหมครับ สีน้ำเงินไม่มี 5 นี่นะครับ ได้แล้วครับ ข้อ 4 ข้อ 5 ครับนักเรียน ข้อ 5 A intersect B prime A intersect B prime ถ้าเรียนกลับไปดูในสมบัติของเซตนะครับ ที่ครูเคยให้ A intersect B prime มีค่าเท่ากับ A ลบ B เพราะฉะนั้นครูจะหา A ลบ B แทน ครูไม่หา A intersect B prime นะครับหา A ลบ B ก็ A ตั้งลบใครออกครับ ลบส่วนที่เป็น B ออก ครูก็ลบนี้ เหลืออะไร เหลือ 5 ถึง 10 5 ถึง 10 10 ไม่เกี่ยวอีกละเหมือนเดิม นี่มาดู 5 ครับ A มี 5 แต่ B ไม่มี 5 เพราะฉะนั้น 5 ตัวนี้ไม่เป็นของ B ครับ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ต้องลบออกก็ยังเหลืออยู่ ข้อ 6 ครับ A prime intersect B นักเรียนลองสลับที่กันสิ เป็น B intersect A prime อ๋อ มันก็คือ B ลบอะไรนั่นเองครับ B ลบ A นั่นเองนะครับ ก็เอาสีฟ้า สีน้ำเงิน โทษ สีน้ำเงินตัวนี้ครับ สีน้ำเงิน ลบส่วนที่เป็นสีแดงออก คือลบออกให้หมด ลบลบเหลือใคร เหลือลบ1ถึงอะไร ถึง 1 นี่ลบ1ถึง1นะครับ อ่ะ เอาอย่างนี้แล้วกันนักเรียนลองไป เช็คดูว่าครูเขียนเนี้ยถูกไหมนะครับ ข้อ8แล้ว ข้อ8หมดแล้ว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  เป็นเรื่องอสมการแล้วนะครับใกล้ความจริงแล้วนะครับ ใกล้ความจริงนี่คือใกล้จะสอบมิดเทอมแล้ว เรื่องสุดท้ายนี่แหละนะครับโอเค